รองนายกรัฐมนตรีตอบกระทู้ถามสดของสนชนะครับเรื่องของการใช้งบของกสทชแทนนายกรัฐมนตรี ติดตามกับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ค่ะคุณรณภพคะรองนายกรัฐมนตรียอมรับไม่มีอำนาจในการตรวจสอบงบประมาณของกสทช.แต่พร้อมจะประสานแก้กฎหมายเพื่อให้เกิดความโปร่งใสค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกสนช.ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเรื่องการตรวจสอบการใช้งบประมาณของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการประชุมสนช.โดยเห็นว่าการใช้งบประมาณของกสทช.มากเกินความจำเป็นโดยเฉพาะค่าจ้างที่ปรึกษาค่าใช้จ่ายเดินทางต่างประเทศจึงอยากทราบแนวทางในการตรวจสอบและควบคุมการใช้งบประมาณของกสทช.พร้อมกับเสนอให้ยุบกสทช.เพราะทำงานซ้ำซ้อนกับ แคท และ ที โอ ที โดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้ตอบกระทู้แทนชี้แจงว่ารัฐบาลไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบหรือดำเนินการใดๆได้เพราะกสทช.เป็นองค์กรอิสระไม่อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐบาลและมีรายได้เป็นของตัวเองอย่างไรก็ตามขณะนี้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบการใช้งบประมาณและรายงานมาอย่างคณะรัฐมนตรีซึ่งมีข้อสังเกตกลับไปแล้วและกสทช.เคยแสดงเจตนาดีอยากให้ตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสดังนั้นในอนาคตอาจจะมีการแก้ไขกฎหมายให้มีการตรวจสอบต่อไป
รวมทั้งกฎระเบียบต่างๆกอใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่มันก็จะมาสวมปัญหาเดิมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาแห่งการปฏิรูปที่ต้องคิดในเรื่องนี้ทั้งระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่ากสทช.เองก็ให้ความร่วมมือทุกประการเขารับฟังปัญหาและเสียงติฉินที่มีอยู่ในเวลาด้วยความไม่สบายใจเท่าไหร่นะครับเจ้าหน้าที่หลาย
ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นการพิจารณากระทู้ถามนะคะที่ประชุมสนช.ก็กำลังพิจารณาร่างพรบที่ค้างจากวันนี้อีกจำนวนเจ็ดฉบับค่ะคุณรณภพคะ
ขอบคุณครับ